สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาดูบอร์ดคลาส D นะ วันนี้ผมจะ มาแก้อาการที่เวลาเราเสียบไฟแล้วมันเสียงดังตุ๊บนะครับ เนี่ยนะฮะ จุดที่ต้องแก้ไขนะครับ ก็คือ นี่ครับ ต้องปลด R ตัวนี้ ข้างตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปลดไดโอดตัวนี้ออก แล้วก็ใส่ capacitor คร่อมเข้าไปตรง ตำแหน่งไดโอดตัวนี้นะครับ จุดที่เราต้องเอาออกเนาะก็จะเป็น R ตัวนี้นะครับ 103 ที่อยู่ข้างทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปลดออก แล้วก็ ใส่ C คร่อมเข้าไปให้ขาบวกอยู่ด้านนอกนะครับ ขาลบอยู่ด้านในฝั่งนี้ C ที่เขาแนะนำให้ใช้ก็เป็น IC 17 ไมโคร 25 โวลต์นะ วันนี้ผมไม่มีผมลองใช้100 ไมโคร 25 โวลต์ดูนะครับ ตำแหน่งที่ใส่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะบัดกรีตัวไดโอดตัวนี้ออก แล้วก็เอา C บัดกรีใส่แทนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นไปด้วยกันว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ต้องใช้หัวแรงปลายแหลมๆนะครับสะกิดออก ปลด R ออกไปแล้วนะครับ ทำการปลดไดโอดนะครับทีนี้ เรียบร้อยครับ ทำการงอขาแล้วก็เติม ตะกั่วฝั่ง capacitor ตัวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปบัดกรีเข้า จุดบัดกรีมันเล็กนะครับ ต้องบัดกรีทีละขา วางลงไปประมาณนี้ครับ แล้วก็ บัดกรีทีละขาให้มันติดนะครับ จุดบัดกรีมันแคบนะครับอาจจะต้อง ใช้หัวแรงที่แหลมๆหน่อย แงไปแงมาหลุด <laughs> ปิ้นหลุดซะงั้น ก็เลยต้องมาบัดกรี ใส่หัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้เลยขาบวก ขาลบที่ตำแหน่งนี้นะครับ มา ผมต้องเปิด ตัว heatsink ออกมาเลยนะ มาดูชิปมันครับ โอ้ชิปเล็กนิดเดียว3116 TPA 3116นะครับ เบอร์ชิป แผ่นตัวนี้ผมเอาไว้ลอง ไม่ให้ heatsink มันลง นะครับ ทาซิลิโคนใหม่ นี่ heatsink นะครับ ใส่กับตำแหน่งเดิม ตัวนี้อาจจะต้องเอากาวยึดเนาะ เดี๋ยวก็รู้ว่าโมหรือ <laughs> จะพังเลยจะดีขึ้น แต่เราก็ชอบลองซะด้วยสิ นะครับ เรียบร้อย มาลุ้นกัน <laughs> จะใช้ได้ไหมเนี่ย3 2 1เฮ้ย มันจะได้แล้วเนี่ย ไม่ตุ๊บแล้ว ลองดูใหม่ครับ เสียบไฟ 3 2 1จะดีเลย์ประมาณ10 วิ จุดนี้มัน น่าจะต้องหยอดกาวซะหน่อยนะ ประมาณนี้ครับ แก้เสียงตุ๊บ ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย <laughs> แต่ก็ดี ไม่ค่อยชอบเสียงที่มันออกลำโพงดังตุ๊บ เหมือนลำโพงจะพังไงไม่รู้ นี่ครับ 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ10 วิป่ะ จะหน่วงเวลานะครับทีนี้ ลองเชื่อมต่อ Wi-Fi และลองเสียงกันครับ
เสียว ใส่ แต่งตัวออกจากบ้าน
ลองเสียบใหม่ครับ ปึ๊บ 4 5 6 7 8 ประมาณ 8 วิเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับ ปรับแก้ไม่ให้มีเสียงตุ๊บ มันก็จะเหมือนเราใส่พวก soft start อะเนาะ นะครับ ลองถอดออกแล้วก็ลองเสียบดูใหม่ เนี่ยมันก็จะไม่มีเสียงตุ๊บแล้วนะ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแก้ไขวงจรของ ไอตัวแอมป์จิ๋วรุ่นนี้เนาะ ก็ตัด R ไป1ตัวแล้วก็ตัดไดโอด จากนั้นก็คร่อมด้วย C ค่าที่ได้นี้น่าจะเริ่มจาก 47 ไมโครจนถึง 100 ไมโครเนาะถ้า 47 ไมโคร 25 โวลต์นี่ก็น่าจะหน่วงเวลาประมาณ 4 วิ 5 วิประมาณเนี้ยถ้า 100 ไมโครก็อาจจะประมาณเกือบๆ 10 วินะครับ ค่า C ตัวนี้คร่อมเข้าไปในวงจรจุดนี้นะครับ แก้ไขได้อยู่นะตอนแรก มันวงจรคล้ายๆกันอะ ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ได้นะครับเนี่ยใช้ได้อยู่ บอร์ดรุ่นนี้นะครับ บอร์ดน้ำเงินรุ่นนี้ ใช้ได้เลยนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ